สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมและท่านผู้ติดตามทุกท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่องเช็คแชมป์มอเตอร์ Channel เนาะวันนี้นะคะ จากที่เราไม่ได้ถ่ายมาหลายวันแล้วเนาะพี่ปอนเนาะ
เกือบอาทิตย์นะ
เกือบอาทิตย์
ไม่ใช่อาทิตย์กว่า
อ่ะนั่นแหละตามนั้นแหละเนื่อง
ประมาณนี้ เพราะฝนตก
ด้วยจากฝนตกด้วยนู่นนี่นั่นด้วยนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะจะมาพร้อมกับโปรโมชั่นสุดพิเศษอีกแล้วเนาะวันนี้นะคะจะมาแจกโปรโมชั่นก็คือใช้งบในการออกรถน้อยอีกแล้วนะคะ แต่ ไม่ได้ใช้น้อยเหมือนรอบที่แล้วนะ รอบนี้ก็ใช้อยู่ประมาณ 100,000 บาทนะคะ ไม่เกิน 100,000 บาท รถเนี่ยจะมีอยู่ประมาณเกือบ 20 คัน ตีไปสัก 20 แล้วกัน 20ถ้วนๆเนาะ มันจะมีคันไหนบ้างนะคะ เดี๋ยวผมจะพาไปชมเป็นคันๆไปแล้วกันเนาะ ไปคันแรกเลย นู่นเลยนะคะ ไซส์เล็กของเรา
ใช่ครับนี่
คันนี้เป็นรถปี 63 อย่างที่เคยรีวิวไปนะคะ เป็นร้อย
ยังเลย ยังไม่รีวิวนะ
ยังไม่ได้รีวิวจริงปะ
ใช่ยังไม่รีวิว
เอาเหรอ นึกว่ารีวิว
จะรีวิวทีไรก็ฝนตกอ่ะ
นึกว่ารีวิวไปแล้ว
ยังเลย150ดูโทเนี่ย
คันนี้นะคะ รถ6ล้อไซส์เล็กนะคะ150แรง รถปี 63 ราคาจะอยู่หน้ารถเลย ติดไว้ กำลังไล่ทยอยติดราคาไว้ที่หน้ารถพร้อมปีรถนะคะ คันนี้1คัน
850,000 ลด20,000เท่าไหร่
อ่ะ 20,000 โลเหรอ
20,000นิดๆไหมลองเปิดดูหน้าจอก็ได้มา
มันดูได้ใช่ไหม แบบนี้เนาะ
ได้ แบบ
แบบนี้แบบนี้
นี้ พาดูคร่าวๆกระบะสวยนะครับกระบะสวยนะ
เนื่องด้วยจากว่าวันนี้มันจะมีหลายคัน เดี๋ยวจะพาดูแบบคร่าวๆ อ๋อไม่ถึง20,000 14,000
ฮะ 14,000เหรอ
14,000 14,000
เห็นหรือเปล่าเห็นหรือเปล่าเห็นหรือเปล่า
ไม่เห็นไม่เห็น
ไม่เห็นนะ 14,000
14,900
เอา 14,000นะตัวนี้ยางเดิมติดรถเลยนะ
ยางเดิมค่ะ
ให้ดูสภาพคร่าวๆนะ ใช้งบ 100,000 บาทออกรถได้เลยนะครับไม่เกิน 100,000 บาทนะ
ใช่
เนี่ย
ตอนแรกว่าจะรีวิวแบบว่า6ล้อล้วนๆ แต่ปรากฏว่าตอนนี้จากที่มันอยู่ประมาณ 5-6 คันอะเหลืออยู่แค่ 2-3 คันก็เลยเดี๋ยวรอจัดโปรทีเดียวละกัน
นะ
ได้แบบหลายๆคันหน่อยนะคะมาคันที่2ค่ะ คันที่2จะเป็นตัวนี้เลย ที่เราเคยรีวิวไปแล้ว อันนี้เราเคยรีวิวจริงๆนะ คันนี้เป็นรถปี62 62นะคะ ราคาจะอยู่ที่ 1,150,000 บาท ราคาเดิมเลยนะคะ นี่เลย เป็น UD ทัก UD โคเนอร์
โคเนอร์
210 แรงนะคะ คันนี้อีก 1คัน
ครับผม
วันนี้ก็จะพาเดินอ้อมๆหน่อยละกันนะคะ
นี่
อาจจะเสียเวลาในการเดินนิดนึง เหมือนเป็น
เนาะ
การพาเดินชมรถแล้วกันเนาะ
ครับผม
ไป คันต่อไป
คู่นี้ก็ว่าจะจัด100,000เหมือนกันนะแต่ติดจองไปแล้ว
ติดไปแล้วเรียบร้อย
212แรง
แล้วก็24
240ยางใหญ่
คันนี้มีระบบลากลูกให้ด้วย
ใช่ไหม ตัวนี้ก็รถใหม่มากนะ
เอ๊ะเดี๋ยวมองหาก่อนว่าอยู่ตรงไหนบ้าง
รถยางใหญ่
คันนั้นก็ใช่นะคันที่หันหลังอยู่
สี่ล้อเล็กเหรอ
สี่ล้อเล็กใช่ใช้งบ 100,000เหมือนกัน
สี่ล้อเล็กมีนะ
คันนั้นนะคะคันนั้น
อีซู NLR
ใช่130 คันนั้น130แล้วก็เดี๋ยวมาดูตรงนี้
ครับ 60,000 กิโลนะคันนั้นนะ นี่หัวลากคู่นี้ก็เตรียมออกแล้ว หางทำสีไม่นะ
ทำสี
ลูกค้าอยากได้สีเขียวเหมือนเขียววิกเตอร์
เขียวฮีโน่วิกเตอร์
ใช่เนี่ยจัดให้เลยเนี่ย
อ่ะแล้วก็คันนี้
สวยงามเลย
คันที่สี่ คันที่สี่นะคะใช้งบ100,000 บาทเหมือนกันคันนี้เป็น212แรงรถปี59คันนี้ไม่น้อยเหมือนกันนะไม่แค่หลักหมื่นเอง
13,000
ใช่แต่คันนี้
ตอนนี้ก็
จะ
ทำย่นช่วงรอต่อดัม
ต่อดำได้หัวลากได้
ใช่ครับหัวลากได้เลยนะ
อันนี้คันที่สี่เนาะคันที่สี่ ต่อไปนะคะจะเป็นสองคันนี้เลย สองคันนี้
ใช่เหรอ
สองคันนี้ด้วย
อ๋อนี่
สองคันนี้เป็นรถดั้มนะคะ
34นะ
344แรงราคานะคะจะอยู่ที่1,850,000 บาทเป็นรถปี58สองคันนี้นะเปลี่ยนยางใหม่แล้วเรียบร้อยนะคะยางคู่หน้าแล้วยางคู่หลังเปลี่ยนแล้วเรียบร้อยยางหน้าเป็นบิดโตนด้านหลังเป็นอะไรไม่แน่ใจไม่รู้
นี่ ยางหลังเป็นอพอลโลนะครับ1,850,000ใช้งบ ออกไม่เกิน 100,000 บาทเท่านั้น
100,000 บาท 100,000 บาทเท่านั้น
มีระบบลากลูกด้วยกระบะสวยมากครับ
ใช่
ลูกค้าต้องมาเลือกต้องมาลองดูมาลองขับดูนะ กระบะสวยมากเลย มีให้เลือก2คันมาพร้อมกัน
ใช่ค่ะมีสองคัน
นี่
เลือกชมได้ ไปดูฝั่งนู้นต่อกี่คันแล้วเนี่ย
อ้าว เท่าไหร่สี่ประมาณนั้น
สี่ห้าห้าคันละ ห้าคันห้าคัน
วันนี้เยอะเยอะ
เดี๋ยวอยู่ มา
คันไหนต่อ
คันนี้คันหันท้าย
อ๋อ รถขนผักนะ
ขนผักสีเหลืองยังอยู่
สุดหล่อ ยังไม่ไปอ่ะ
นะคะ
ทำไมไม่ไปทำไมไม่ไป
ไม่จริงๆอะเราขายไปแล้ว ปิดไปแล้วอะสองรอบ
อ๋อ
แต่เนื่องด้วยที่ว่า อันนี้เราก็ไม่แน่ใจนะว่าเกิดจากอะไรอาจจะเป็นที่ฝั่งลูกค้าเองนั่นแหละ
ครับผม
เราก็พูดอะไรเยอะไม่ได้
ไม่ขันหมากมา2 รอบแล้วนะ
<laughs> สองรอบ ก็สำหรับคันนี้ราคายังเป็นราคาเดิมอยู่นะคะ1,350,000 บาทรถปี62นะคันนี้ใช้งบ100,000 บาทเหมือนกันนะคะ
เนี่ย
จัดไป
พร้อมใช้
โปรน้อยๆ
ราคานี้พร้อมใช้เอ๊ะนะครับสภาพนี้นะ รถขนผักมี1คันนะ
ใช่ค่ะ6คันแล้วเนาะ
นี่ ใช่ครับ
6คันแล้วนะคะ
ตัวนี้ 175นะ
จริงๆอ่ะมันมีคันนั้นด้วยเห็นไหมคันดุมแดง แต่ว่าตอนนี้ก็คือว่ามันจับคู่ตัวลูกไว้แล้วไงแต่ถามว่าลูกค้าเอาตัวเดี่ยวได้ไหมได้ใช้งบแค่แสนเดียวแต่ถ้าแม่ลูกใช้งบแสนเดียวไม่ได้นะคะแจ้งไว้ก่อนเนาะ
อ๋อ 38 นะ
เดี๋ยวจะมีความสับสนกัน
ครับ เดี๋ยวคลิปได้พาไปดู
เป็นพ่วงๆแล้วกัน
พ่วงเดี่ยวพ่วงเดี่ยวจอดข้างๆกันตรงกลางเลยท่านั้นบอกเลยว่า สุดจัด สภาพสวยมากนะครับรถใช้งานน้อย
ต่อไปนะคะคันนี้เลย คันนี้นะคะ FVM 230 แรงนะคะ คันนี้รถปี 49 ราคาที่ตั้งไว้เปิดไว้หน้าบ้านนะคะ ราคาจะอยู่ที่ 1,150,000 บาท ใช้งบแค่แสนเดียวเท่านั้นในการออกรถเนาะ
ช่วงยาวนะตัวนี้
ยาว คันนี้เป็นรถคอกวัวเก่า
ใช่ครับรถคอกวัว
คอกวัวเก่า
รถวิ่งงานพร้อมเลย พร้อมวิ่งงานอะไรตัวนี้ นะสวยเลย
สอบถามหน่อยได้ไหมถ้าเกิดว่ามีลูกค้ามาถามว่า อยากให้เอาด้านท้ายออกอ่ะ พี่ทำให้ได้ไหม
ตัดออกก็ไม่ยากหรอกนะ ตัดออกไม่ยากเรื่องทำลายขอให้บอก
ไม่ทำลายใช่ไหม
เรื่องทำลายขอให้บอก
แต่มาคุยกันเป็นเคสๆนะคะ ถ้าอยากให้เอาออกแล้วก็เป็นรถวิ่งปกติได้แต่มาคุยเป็นเคสๆนะ
ได้ ครับผม
อ่ะต่อไปนะคะ เป็นคันนี้ คันนี้เป็นรถน้ำใช่รถน้ำ
อะไรเนี่ยรถน้ำปะ โอ้รถน้ำ6ล้อ
6ล้อฟูโซ่240 แรงรถปี 59 นะคะ คันนี้รู้สึกว่าตั้งไว้อยู่ล้านเท่าไหร่เนอะ จำไม่ได้ ไม่ได้เอาราคามาติดด้วย
ราคาจำไม่ได้แล้วเนี่ย
ล้านต้นๆล้านต้นๆคันนี้ล้านต้นๆ
ร้านต้นๆ นะรถใช้งานน้อยมากนะ เดี๋ยวจะเก็บงานให้ด้วยคันนี้
งบแสนเดียวเช่นกันนะคะ
สวยๆเลย
ต่อไปก็เป็นคันนี้นี่แต่ยังไม่เปิดราคารออยู่
320แรง
คันนี้เป็นรถปี
แม็กโหลด
50 นะคะคันนี้
นะตัวนี้ ยูโรทูมีคันเดียวนะ ตัวนี้น่าจะวิ่งอ้อยมานะเนี่ยต่อขึ้นมา
ต่อข้อขึ้น
เดี๋ยวจะไปถอดออกนะครับ ถอดออก ถอดเล็กออกเดี๋ยวจะทำ เก็บเดิมนะครับเก็บเดิมให้สุดนะ ถ้าใครสนใจคันนี้ก็ลองมาดูได้
Add ไลน์
เรา
add เบอร์มาได้
มีลูกด้วยถ้าอยากได้ลูก
มีลูกสามมิตรแบบแถบลอนเดียวกันกับตัวแม่มี
มาจับคู่กัน ลอนเฉียง
นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นคันนี้เลย นี่
นี่10ล้อเพลาเดียวนะ
10 ล้อเพลาเดียวค่ะ
10ล้อเพลาเดียว
คันนี้260แรงนะคะ260แรงราคาอยู่1.3 ล้าน น่าจะประมาณ1.3 ล้าน
ล้านสามเหรอเฮ้ย251
260เนี่ยหน้าเล่มมันบอก260
นี่ เอานี่ไงดูสติ๊กเกอร์ดิ251
ก็แสดงว่านี้มันสองเพลาวะ
สองเพลาไป ใช่ไหม FL มันเพลาเดียวเพลาเดียว
เพลาเดียวเพลาเดียว
FL ลืมดูข้างรถ FL มันเพลาเดียวนะขายรถแบบลืมหลงหลงแล้วตัวนี้ นะ รถสวยมากใช้งานน้อยครับตัวนี้
ค่ะ ก็มีประมาณนี้
10ล้อเพลาเดียวคอกสูง
ส่วนที่เหลืออยู่ไหนอ๋ออันนี้ตรงนู้น
อันนี้10ล้อคอกสูงนะ ครับสวยๆนี่ตัวนี้พร้อมใช้กันนะ
ถามว่าเอาจากแบบโคกแบบเนี้ยไปเป็นอย่างอื่นได้ไหมไปเป็น
เคนนะ
เครนได้ไหมได้นะคะ แต่ว่ามาคุยกันละกันเนาะ
ครับผมมาเลือกดู
ใช่มาเลือกกันเพราะว่าเรามีหลายคันให้เลือกนะ ถ้าเป็นแบบว่าเป็นพวก10 ล้อแบบช่วงยาวอย่างเงี้ยมีให้หลายคันอยู่
เรา ทำอยู่แล้วนะรับต่อกระบะบางเคนนะครับเคนคาโก้พวกนี้
อ่ะ ได้อยู่
ทำให้ได้นะครับ
ไป
โปรเฟียใครกำลังหาโปรเฟียอยู่นี่
มีคันนี้เป็นมีเครนด้วยนะคะ
ใช่มีเคนด้วยอันนี้ขายเหมือนกันนะ
เหมือนกันราคาอยู่หน้าร้านก็จะ1,100,000
เนี่ย
บาทนะคะคันนี้
ครับ ตัวนี้เป็นเคน5 ตัน3ปอกนะครับ มาดูนี่ราคา
มันปีนี้
1,100,000นะ
จ้า
ปี39ตัวนี้นะครับ นี่เครื่องแรงครับเครื่องแรงตัวนี้ เครื่อง K13 เทอร์โบครับตัวนี้ นะครับ เครื่องแรงเลยตัวนี้
ไปไปดูต่อเนาะ
คันไหนต่อ
มาฝั่งนี้ก่อนแล้วค่อยมาคันฟูโซเบอร์69
อ๋อโอเค เดินลั่นเลาะ
อันนี้พาเดิน
เนี่ยถ่ายแป๊บๆเนี่ยแดดหายอีกแล้ว
เดี๋ยวฝนก็มาอีกแล้วเนี่ยดูท่าเนี่ย
ใช่ตกทุกวันเลย
ตรงนี้น่าจะ
เพิ่งได้เจอแดดวันนี้วันแรกนะวันนี้วันอะไรวันอาทิตย์
วันแรก ว้าวันนี้วันจันทร์
นะ วันจันทร์เหรออ๋อลืมวันจันทร์
พี่ทำงานทุกวันจนลืมวันลืมคืนแล้ว
ลืมวันแล้ว ไม่เจอกล้องนานแล้วคิดถึงกล้องครับ คิดถึงท่านผู้ชมแล้วไม่เจอกันนาน
นะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะมีอยู่ประมาณ3 คันเนาะก็จะมีคันนี้1 คันนะคะ
นี่อะไรรถตู้10 บานแก๊สนะ
อันนี้1 คัน ใช่ คันนี้เคยติดราคาไว้แล้ว แต่ว่าราคามันจางไปแล้วอ่ะ
อ๋อ
คันนี้นะคะเป็น
ราคาจำได้ต่างหาก
คันนี้นะคะเป็น220แรงรถปี56จำได้แค่นี้ <laughs> ราคาว่ากันเนาะ
ราคา น่าจะไม่ถึงล้านหรอกนะ
ไม่ถึงไม่ถึง
ลงการไม่ถึงล้านแน่นอนนะ
ไม่ถึงไม่ถึง
มาคุยได้ รถขนไก่เอ้ยใช่ขนหมู
ขนหมู ช่วงยาวมีลิฟต์ท้ายนะคะ
ครับผม
คันนี้ราคาที่เปิดหน้าร้านไว้อยู่ที่ 1,750,000 บาทนะคะ เป็นรถ212แรงม้า
212แรงคลิปที่แล้วพวกบอกผิดลืมดูเครื่องลืมดูเพจ
ใช่ <laughs>
นึกว่า26ไม่ดูเกียร์ด้วยไงถ้า26มันจะเป็นเกียร์อีตันนะ
คันนี้212แรงนะคะ ขอแก้ไข จากคลิปที่แล้วละกันเนาะ
ครับผมนี่ก็เอายางสภาพดีใส่ให้นะ
ใส่แล้วเรียบร้อย
12 เส้นเลย
ล้างทำความสะอาดแล้วด้วยเรียบร้อยนะคะ
ครับผม นี่ ลิฟต์ท้ายก็พร้อมใช้งานได้ปกติ
ใช้งานได้ปกติ อ่ะต่อไปเป็นคันนี้นะคะ คันนี้เลย คันนี้ก็220แรงเหมือนกัน ตามหน้าเล่มนะนี่แบบดูตามหน้าเล่มนะ
ใช่ไหม FTR
เป็นรถปี56เช่นเดียวกันนะคะ ราคาก็ถูกดึงออกไปแล้ว เดี๋ยวเปลี่ยนราคาใหม่
นะ เป็นตู้10 บาน6ล้อ FTR นะครับ เป็นรถ
ใช่
เป็นเครื่องก๊าซแท้จากโรงงานนะครับ
ใช่
มี2รุ่นนะ2รุ่น2ยี่ห้อให้เลือก ถ้าเป็น6 ล้อก๊าซ
ก็ ค่ะ อีกคันนึงคันนี้จะไม่ได้ร่วมโปรนะคะคันนี้ไม่ได้ร่วมโปรนะแต่ว่ามันจอดอยู่ใกล้กันก็ให้ได้เห็นนิดนึงแล้วกันเนาะคันนี้เป็นรถปี57นะคะราคาจะเปิดไว้ประมาณนี้ ซูมดูได้เลย
1,500,000 1,500,000ปี57นะ
แต่ราคาต่อรองกันได้ที่หน้าร้านนะคะเปลี่ยนยางใหม่แล้วเรียบร้อยคันนี้
รถใช้งานน้อย ซูเปอร์เกตนะท่านใดหาอยู่ มี 1คันนะเป็นกระบะ3
แวะมาได้
เมตร3รั้วนะครับ นี่จอดนานนะน้ำมันเต็มกระบะ คาบเลย แต่ที่จริงคือสีกระบะเราเก็บไว้ใหม่หมดแล้วนะ
แต่จอดสักพักไง
ใช่ครับเนี่ย
พักสักพัก ไปคันสุดท้าย รู้สึกเหมือนเดินเยอะแล้วเหนื่อย
มาดู ไม่เกือบกิโลมั้งเดินจากนี้มาเนี่ย
คันสุดท้ายนะคะ เป็นฟูโซ่เนาะเป็นฟูโซ่240แรงรถปี59นะคะ
ตอนนี้ฟูโซ่ดัมเราเหลือแค่คันเดียวใช่ไหมเออ2คัน
คันนี้ยังอยู่ด้านใน
มีอยู่2คันนะ
มีอยู่2คัน
จากมาทั้งหมดเกือบ เท่าไหร่เกือบ
10ไหม
10 กว่าคัน
10 กว่า 10 กว่าคัน
รถปี59ทั้งหมดเลยนะครับ ในสภาพแบบ ล้างอย่างเดียวยังไม่ได้เก็บงานนะครับ
นี่เลยคันนี้นะคะ เป็นรถปี59นะคะ ราคาจะอยู่ที่ 1,480,000 บาท ใช้งบ 100,000 บาทเช่นกันนะคะ ตัวนี้ตัวเดียวนะ ตัวเดียว
ราคาตัวเดียวคือราคานี้คือเก็บงานให้ด้วย เปลี่ยนยางให้ด้วย10เส้น
จ้ะ
นะครับ เป็นยางยางพันนะไม่ใช่ยางเรเดียมนะราคานี้
จ้ะ ไป เดี๋ยวหนูหารถดีก่อนว่าอยู่ตรงไหนอีก
มาดูหางกันบ้างหางก้างก็มีนะ
มีแต่มีไม่ค่อยเยอะแล้วส่วน
หางก้าง ก้างสามเพา
ขายแล้ว
อันนี้ขายเหรอ
เอาง่ายๆว่าหางกลางก็มี แต่ว่ามันจะมีไม่ค่อยเยอะ
มี ครับ
แต่ถ้าถามว่าหางกลางมือสองเพาตอนนี้ก็จะมีอยู่ประมาณ4หาง ถ้าลูกค้าท่านใดหาอยู่ก็โทรเข้ามาเบอร์แปมได้เลยนะคะเบอร์แปมจะเป็นเบอร์ 083 083 595 4428
เกือบจำเบอร์ตัวเองไม่ได้แล้วตัวนี้ <laughs> นะ
ไม่ค่อยได้พูด
ด้านหลังก็มีหาง semi dump นี่กี่หางเนี่ย1 2 3 4 5 นู่น10
แต่หางสีเขียวๆนี่คือขายออกไปหมดแล้วนะพี่ปอน
อ๋อเหรอ
หางเขียวๆนี่เราขายออกไปหมดแล้ว
หางอูเอทีตัวนี้อูเปียกยังไม่ไปเนาะ
อูเปียกย่าง
อูเปียกยังไม่ไปนะครับ
ก็จะมีอูเปียกแล้วก็จะมีเสาอากาศ ก็จะมีสามมิตรอยู่ฝั่งนู้นมั้งเป็นเซมิดัม
เสาอากาศ ใช่แล้วก็มี อูนอผู้แคอีกอูหนึ่งนะครับแล้วก็หางโลเบตมีอยู่3หางนะตัวนี้
สามหรือเปล่าก็สาม
3หางนะ มี2เพลานะครับแล้วก็มี3เพลา ซึ่งเป็นแรมท้ายหมดเลยครับมอเตอร์ยกล้อเอ้ยมอเตอร์ยกเพลา ไอยกสะพานนะครับ นี่ ราคาเลย 550,000ต่อรองกันได้หน้าเต็นท์
อุ้ยแต่คันนู้นไม่ใช่400,000นะเขียนผิด
โอเคเท่าไหร่
อันนั้น 450,000
อ๋อ450,000นะอะไรให้ดูหนึ่ง
เขียนผิด
อันนี้มีสะพานนะแต่ยังไม่ได้ใส่ เดี๋ยวใส่ให้นี่3เพลา3เพลานะครับยางพันไปยาง9ตัวนี้ เดี๋ยวใส่สะพานใส่แรมให้นะครับ
มีอยู่หางไหนไม่รู้
เนี่ยพนัสนะ พนัสตัวนี้อู่พนัส2เพลา เป็นยาง275นะครับ นี่มีสะพาน เนี่ยพนัส ราคา450,000
450,000นะคะ ราคาที่แปมเขียนนะแปมเขียนผิดเองนะ
ครับ แต่ทรงคอห่านตัวนี้สวยกว่า อันนี้มันทรงคอห่านแบบ ทรงโบราณนะ เนี่ยทรงคอห่านตัวนี้สวยกว่า นี่ โรเบกแล้วก็มีอีกหางหนึ่งมันเป็นชานต่ำ กว้างยาวพิเศษนะ อันนั้นจะ ต่ำมาก นะครับ ราคาเท่าไหร่ตัวนั้น
ตรงนั้นก็อยู่ประมาณ 450,000 เหมือนกัน
450,000นะตัวนี้
เป็นราคาแบบตัดขายแบบตามสภาพไปอะนะ
ครับผมออกหน้าเต็นท์แทบจะออกไม่ได้เลย นะต่ำมากๆเลยครับนะ
ขนาดตอนมายังค่อยๆมาเลยพี่
เอาสักรางประตูเสียหมดเลย นะ
ก็นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่หารถใช้งบน้อยอยู่เนาะรถของแปมก็จะมีประมาณนี้นะคะ ที่ว่าจัดทำโปรโมชั่น 100,000 บาทไว้นะคะ ก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลได้ที่เบอร์แปมเนาะแล้วก็เบอร์พี่ทิพย์นะคะ เบอร์แปมก็จะเป็นเบอร์ 0835954428 เนาะส่วนเบอร์พี่ทิพย์ก็จะเป็นเบอร์ 0946291494 นะคะ เบอร์แปมสามารถเมมเบอร์ไว้นะคะไลน์เด้งหรือถ้าไม่อยากเมมเบอร์ก็เข้าไลน์ไปเลย เข้าไลน์แล้วก็ติ๊กตรงเบอร์ มันจะมีให้ติ๊กเพิ่มเพื่อนเนาะ ติ๊กตรงเบอร์โทรนะคะ ก็ใส่เบอร์แปมไปเลยนะคะ หรือไม่นะคะ ถ้าฟังเบอร์ไม่ทันนะคะ อยู่ใต้คลิปเนาะด้านขวามือนะคะ จะมีลูกศรสามเหลี่ยมอยู่ ก็สามารถติ๊กเข้าไปนะคะ จะมีข้อมูลรถเบื้องต้นนะคะ แล้วก็จะมีเบอร์โทรของเซลล์ทั้งสองคนไว้นะคะ ประมาณนี้
ครับผมเพราะว่าช่วงนี้ ไปมายากลำบากเหมือนกันเพราะว่ามีตั้งด่านโควิดนะครับ
ไปมายากลำบากใช่ ก็ถ้าเกิดว่าไม่สะดวกเดินทางมานะคะ ทักไลน์แปมมาได้เนาะอยากฟังเสียงเครื่องคันนั้นค่ะ อยากฟังเสียงเครื่องคันนี้ค่ะ ก็ทักมาได้ แปมสะดวกที่จะ ทำให้ลูกค้าทุกท่านนะคะ
นะครับเดี๋ยวคลิปหน้ารีวิวนู่นเลยคู่นู้น
กูนู้นแล้วกัน
คู่นู้น380 Victor นะครับ
ค่ะ
มาใหม่นะครับเพิ่งล้างเพิ่งเสร็จเนาะ ครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะน้องแปมเนาะ
ค่ะแบบฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ไว้เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะ อย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะคะ เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆของแปมนะคะไว้เดี๋ยวเจัอกันคลิปหน้า
คร บ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ